นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ความแตกต่างระหว่างน้ำมันแร่กับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ น้ำมันแร่และน้ำมันสังเคราะห์ น้ำมันเครื่องที่ระบุว่ากึ่งสังเคราะห์ หรือเทคโนโลยีสูตรสังเคราะห์ จะมีส่วนประกอบของน้ำมันพื้นฐานสองชนิดคือ น้ำมันแร่มาจากน้ำมันดิบที่ผ่านการแปรรูปในโรงกลั่นน้ำมัน เพื่อแยกส่วนที่มีคุณสมบัติการหล่อลื่นที่เป็นประโยชน์ออก รวมทั้งขจัดส่วนประกอบที่ไม่ต้องการเอาออกไปเช่น ขี้ผึ้ง เซลล์ต่างจากผู้ผลิตน้ำมันรายอื่นๆ โดยทำการผลิตน้ำมันแร่ชั้นนำเอง โดยการเลือกน้ำมันดิบที่ดีที่สุด และใช้กระบวนการควบคุมคุณภาพอย่างเคร่งครัด ตลอดขั้นตอนการผลิตทั้งหมด น้ำมันพื้นฐานสังเคราะห์ให้ประสิทธิภาพที่เหนือกว่า เนื่องจากผลิตโดยใช้กระบวนการทางเคมีที่มีต้นทุนสูงกว่าการผลิตน้ำมันแร่ ดังนั้น น้ำมันสังเคราะห์แท้เช่น เชล เฮลิกอัลตรา จึงไหลลื่นได้ดีกว่าในอุณหภูมิขณะที่สตาร์ทรถ จึงเป็นเวลาที่จะเกิดการสึกหรอได้ง่าย และยังทนต่อความร้อนได้ดีกว่า ให้การป้องกันได้มากกว่า ด้วยสารเพิ่มคุณภาพในการป้องกันการเกิดออกซิเดชัน ออกซิเดชันคือปฏิกิริยาที่ลดคุณภาพของน้ำมันตลอดระยะเวลาการใช้งาน นอกจากนี้ยังระเหยน้อยกว่าน้ำมันแร่ หากต้องการดูว่าเราแนะนำน้ำมันเครื่องสังเคราะห์สำหรับรถของคุณหรือไม่ สารเพิ่มคุณภาพที่มีประสิทธิภาพคืออะไร สารเพิ่มคุณภาพที่มีประสิทธิภาพให้การป้องกันเพิ่มเติมจากน้ำมันพื้นฐาน และช่วยให้สามารถปกป้องการทำความสะอาดเครื่องยนต์ของคุณ ช่วยให้เครื่องยนต์ของคุณคงสมรรถนะสูงสุด และยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ สารเพิ่มคุณภาพพิเศษมีหลายชนิดด้วยกัน จึงต้องคัดเลือกอย่างพิถีพิถันและด้วยความเชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด สารทำความสะอาดพิเศษ ช่วยรักษาความสะอาดเครื่องยนต์ของคุณ และลดกรดกัดกร่อนที่เกิดจากเชื้อเพลิงเผาไหม้ สารขจัดคราบเขม่าและคราบตะกอนอย่างเหนียว และช่วยป้องกันการอุดตัน คราบสกปรกนี้สามารถขจัดออกจากเครื่องยนต์ของคุณในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยนต์ครั้งต่อไป สารต้านทานการสึกหรอ ปกป้องเครื่องยนต์ของคุณ โดยการสร้างชั้นทางเคมีระหว่างชิ้นส่วนที่เคยเคลื่อนที่ได้ สารเหล่านี้มีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขณะขับขี่พร้อมบรรทุกของหนัก หรือระหว่างการสตาร์ทเครื่อง สารป้องกันการเกิดออกซิเดชัน ช่วยชะลอการเสื่อมคุณภาพตามธรรมชาติของน้ำมันเครื่องของคุณ ดังนั้นจึงปกป้องเครื่องยนต์ของคุณอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและยาวนานขึ้น สารที่ช่วยลดแรงเสียดทาน ลดการเสียดสีระหว่างชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ได้ เพื่อประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น สารกันสนิมคือส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยป้องกันการกัดกร่อนของเครื่องยนต์